ลอมก็ล้วนั่งร้อนนะเวลานั่งขัดสมาธิอย่าไปเป็นทุกข์เป็นร้อนให้ถือว่าการนั่งขัดสมาธินี่แหละเหมือนกับขึ้นเมืองสวรรค์เมื่อขึ้นเมืองสวรรค์ได้ก็ไปพรมโลกได้ ไปพรมมาโลกได้ก็ไปสุทธาวาสได้สุทธาวาสมาหาพรมไปถึงสุทธาวาสแล้วก็เปิดประตูปนิพานเข้าไปปนิพานได้นั้นการนั่งสมาธิไม่ว่าหญิงชายเด็กหนุ่มแก่ ไม่ได้เลือกพระเนนไม่ได้เลือกว่าอุบาสกอุบาสิกาผ้าขาวผ้าเขียวยังก็นั่งได้การนั่งนี้เรียกว่าเราเคารพพระพุทธเจา้าเพราะพระพุทธเจ้านั่งขัดสมาธิใต้ลุกขมูลล่มไม้ ตนไม่โพลึึงได้ตัดสโลเป็นพระพุทธเจ้าแต่เหลน,นั้นเป็นสถานที่ตัดส่วนตัดจริงๆพระองค์ตัดในจิตในใจใจมนุษย์และสัตว์ตั้งหลายนั้น มันพัฒนาการตัวเองมาโดยลำดับนว่าเมื่อบุญบรารมียังเล็กยังอ่อนอยังน้อยก็บำเพ็ญมาแต่เล็กแต่น้อยเหมือนมดแมงดึกเล็กน้อน้อยตั้งแต่สัตว์น้ำสัตว์น้ำบางอย่างของเล็กที่สุดะ หาใครเลยไปดูลิมทะเลจะเห็นตัวสัตว์ชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าเคยลูกเคยอ่างนลูกเคยก็คือลูกกุ้งกุ้งนั้นลูกมันลเลึกแถ้าเราไปตอในลิมทะเลบนลูกกุ้งมันอยู่ เป็นฝานยนั่นแหละมันพัฒนาการมาตั้งแต่สัตว์เล็กสัตว์น้อยแล้วอยู่ในสัตว์เล็กก็ตามสัตว์ใหญ่ก็ตามมีดวงวิญญาณดวงจิตดวงจิตดวงวิญญาณน,นั้นมนุษย์ปุถุชนก็สงสัย ว่าดวงวิญญาณมันมาแต่ไหนมันเกิดมาเรื่อยหรือความจริงดวงวิญญาณไม่ได้เกิดมันเกิดมาแล้วก่อนเกิดก่อนที่จะเกิดมาเป็นคนเป็นสัตว์มันเกิดมาเป็นดวงวิญญาณแต่เป็นดวงวิญญาณยังไม่ฉลาดยังโง่อ,อยู่ หลงไหลอยู่ในกิเลสลาคะกิเลสลาคะเนี่เป็นที่หลงไหลของดวงวิญญาณดวงจิตนั่นแหละดวงจิตยังต่ำอยู่ตราบใดกิเลสลาคะมันมากท่วมหัวท่วมตัวของมันหมดจนไม่รู้สึกตัว กิเลสโทสะมันกระทบผมดวงวิญญาณอันนั้นก็เป็นที่ข่าตัณหาเวียนตายเวียนเกิดจนกระทั่งว่าไม่รู้จะว่ากี่พบกี่ชาติเพียงนับว่าพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งจะได้มาตรัสโลเป็นพระพุทธเจ้านั้น จะต้องบำเพ็ญทานศีลทาวนาบารเมเป็นจำนวนอสงไขยจนบารเมแก่กล้าหมายั้งดวงวินดวงจิตดวงวิญญาณนี่แหละมันกล้า้นกล้าทำบุญให้ทานกล้ารักษาสินห้าสินแปดสินสิบสองยี่สิบเจ็ด กล้าฟังเทศฟังธรรมนั่งภาวน,นากล้าอยู่ในป่าในเขาในธรรมไม่โกรธตายเมื่อดวงวิญญาณอันนี้มันกล้าขึ้นมาโดยลำดับลำดับจนเป็นพื้นฐานตั้งใจบำเพ็ญจะให้ได้เป็นปรับุทธเจ้า ก็ต้องเป็นได้แต่เป็นเวลานานแต่พระพุทธเจ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเมโยสองนัยยะคือนัยยะหนึ่งตอนปราถนาด้วยตนเองแล้วก็บำเพ็ญทานรักษาศีลฟังเทศฟังธรรมมาโดยลำดับ จนกระทั่งอินทร์บารมีแก่ก้าจึงจะได้รัฐะพยากรจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งจึงจะตั้งอกตั้งใจบำเพ็ญไปถึงขั้นเป็นพระพุทธเจ้าได้ ถ้าลำพังแต่ตัวคนเดียวคำว่าบำเพ็ญบรารมีทำบุญให้ทานรักษาศีลภาวนานั้นมันเป็นการหนักหน่วงคือมันกิเลสในใจนี่แหละมันไม่ยอมให้ทำให้ปฏิบัติดวงจิตดวงวิญญาณอันนี้มันยังต่ำฉะนั้นเราต้องบำเพ็ญ ตั้งใจปฏิบัติบางคนก็ว่าไม่นั่งขัดสมาธิก็ได้ก็มัง่งนั่งอย่างไรก็ได้อันนี้แล้ว,ว่าคนนั้นยังไม่รู้ไม่เข้าใจ เข้าใจว่าทำตามสบายใจของตัวเองแล้วมันก็จะสำเร็จมรรคผลไปไม่มีข้อแก้ไขในใจในตัวคนเราจะละชั่วทำดีนั้นจะต้องมีน้ำใจเข้มแข็งขึ้นมาทำให้ดังนั้นมันก็ละความชั่วไม่ได้ ใจิตใจมันจมไปอยู่ในอยู่ในกิเลสลาคะโทสะโมหะอาวิชชาตัณหาไม่ยอมเงยหน้าดูฟ้าดูดินมันหลงไปตามความหลงของตัวเอง่องนั้นเมื่อเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ การเกิดมาเป็นมนุษย์นี่เรียกว่าเป็นการดีบุญบารมีแก่กล้าขึ้นมาพอสมควรมนุษย์สัตติลาโอการเกิดมาเป็นคนเป็นมนุษย์เชื่อว่าเป็นลาบอันประเสริฐถ้าได้ลาบอันประเสริฐนี่มาแล้วเราไม่บำเทนอีก ็โย่แค่มนุษย์มนุษย์นี่ก็ยุ่งยากไม่ใช่ของเล่นเพราะเป็นคนมันก็กิเลสมากกว่าคนมันหลายเห็นั้นโบราณท่านจึงกล่าวไว้ว่ากิเลสมันมีพันห้าตันหาร้อยแปดอะไอย่างนั้น เพราะว่ามันมีเยอะแยะไม่รู้ว่าจะว่ายัางไงแต่มันจะมากเท่าไรเท่าไรก็ตามให้พากันตั้งใจสมาทานสินธรรมกรรมาฐานด้วยจิตใจของตัวเองไม่ยอมปล่อยให้เป็นไปตามอำนาจกิเลสราคะโทสะโมหะ ถ้าปล่อยไปตามนั่นแล้วก็เรียกว่าตกตำ่ำหลงเป็นคนก็กลายเป็นสัตว์ได้เนี่ยเข้าใจว่าเป็นคนแล้วก็เป็นคนเลื่อยไปสูงเลื่อยไปแต่ถ้าพบใดสราบใดเมื่อใดเราประพฤติปฏิบัติไม่ดีทำไม่ดีพูดไม่ดีคิดไม่ดี มีแต่อิจฉาพยาบาทอาฆาตจองเวรแก่มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายระยะนั้นจะต้องต่ำาตกเป็นสักสิ่งเยละฉานก็ได้แม้จะเกิดมาเป็นมนุษย์เป็นคนแล้วก็ตามถึงขั้นเป็นมหาเศรษฐีมีเงินแปดสิบโกดสิบล้าน สมัยโบราณมีเศรษฐีคนหนึ่งแกไม่ค่อยเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าหาเรื่องขัดข้านพระพุทธเจ้าอยู่เสมอว่าตัวเองเป็นคนมีเงินมีทองมีทรัพย์มีศิลมีมีอำนาจวาสนา เห็นพระพุทธเจ้าว่าไม่ดีสู้ตัวไม่ได้คอยตีเตียนพระพุทธเจ้าอยู่ทุกวันเวลาแล้วก็หารู้ไม่ว่าตัวเกิดมาเป็นคนมันต้องมีเวลาตายเมื่อแกชะลามาก็เกิดตายขึ้นมา เศรษฐีนายนั้นตายแล้วก็ไม่รู้จะไปที่ไหนเลยมาเกิดเป็นนกสุนัขขาหมาบ้านเฝ้าบ้านให้ลูกเศรษฐีธรรมดาเศรษฐีนั้นเวลาพอ่อแม่ตายแล้วก็โู้ใดเป็นทายาทมีโลกูกก็ให้โลูกนั่นแหละเป็นเศรษฐี พอลูกเป็นเศรษฐีหมาตัวอเศรษฐีก็มาเกิดเป็นหมาเป็นสุนัขผมมาเฝ้าบ้านให้ลูกชายอีกแต่ลูกชายก็ไม่รู้ว่าพ่อของตัวเองมาเป็นสุนัขในบ้านเข้าใจแต่ว่าตายแล้วก็ศูน เหมือนคนสมัยนี้บางคนว่าตายแล้วมันก็โสนไปเป็นอะไรต่ออะไรไปแล้วไม่ต้องมาอีกตายครั้งเดียวก็แล้วจะกินจะอะไรก็ทําไปตามเรื่องอันนี้แหละคำโทษความเห็นอย่างนี้แล้วเหมือนสุนักขาหมาเฝ้าบ้านทันนี้วันหนึ่งพระพุทธเจ้าก็มา ทิจารณาสัตว์โลกก็ไปเห็นลูกเศรษฐีที่ตายไปแล้วมนาะเป็น <c oughs> เศรษฐีแทนพ่อโลกเศรษฐีเป็นคนมีบุญบาลีพอที่จะสั่งสอนได้วันหนึ่งพระองค์ไปโปรดสัตว์ไปบินตาบาทกลับมา ก็พอดีผ่านหน้าหอปราสาทของเศรษฐีหมาเศรษฐีก็เลยมาเห่าเห่าวงวงตามภาษาหมาทีนี้พระองค์ก็มุ่งหวังเพื่อจะได้โปรดลูกเศรษฐีพระองค์ก็แสดง ว่าจาออกมาว่าดูก่อนเศรษฐีเมื่อท่านยังเป็นมนุษย์เป็นเศรษฐีอยู่บ้านหลังนี้ก็ดาให้เราตถาคตไม่รู้ว่าจะด่าว่าอย่างไงจนตายแล้วก็มาเป็นสุนัขมาเป็นหมานี่ก็ยังไม่หยุดไม่ย่อนยังมาดาให้เราตถาคตอีก จะกัดแข่งกัดขาให้ย,ยังทุกอย่างพราว่าอย่างนั้นตรับอย่างนั้นขราวนี้ก็ขจรอทั่วไปในเมืองเหมือนสมัยนีย้ที่เขาพิมพ์หนังสือพิมพ์ออกมาข่าวต่างๆก็อ่านดูอยู่ในหนังสือพิมพ์ แันนี้ข่าวที่ว่าเศรษฐีของเมืองนั้นตายแล้วมาเป็นสุนัขมันเป็นไปได้หรืออันนี้ข่าวนี่นไปเข้าหูลูกชายลูกชายก็เกิดไม่พอใจเอพ่อของเราเป็นเศรษฐีจะมาเกิดเป็นหมาได้หรือไม่มีทางเป็นไปได้ ทีนี้ก็จะทำอย่างไรต้องไปถามพระพุทธเจ้าจึงจะรู้อ่นะั้นความไม่พอใจขัดเกืองขึ้นมาในใจไปถามพระพุทธเจ้าว่าพระองค์ได้ท่านได้ว่าพ่อของกระผมเป็นสุนัขหรือเออถูกแล้วไว้างนะั้น ก็แก okay. เป็นจริงๆวันนั้นก็พอดีมาเหาเราตถากตแต่ว่าข้อเท็จจริงท่านเศทฐีต้องต้องทำอย่างนี้จึงจะรู้จักว่าเป็นพ่อของตัวเองคือให้ปฏิบัติหมาตัวนั้น เอาใจใส่จัดที่นอนให้มีอาหารให้มันกินตามสะดวกสบายจนมันสนิทสนมคุ้นเคยจึงค่อยกระซิบถามที่หูของหมานั้นว่าพ่อได้เอาทรัพย์สมบัติฝังไว้ในดินที่ไหนบ้าง บอกลูกด้วยจะได้ไปขุดเอามาใช้ดีกว่าทิ้งไว้ในแผ่นดินคอยถามอย่างนี้กับสุนัขตัวนั้นแต่เนเมื่อมันคุ้นเคยแล้วมันก็พาไปแล้วมันไม่พูดดอกมามันได้แต่เหามันพาไป ธรรมดาคนโบราณนั้นทรัพย์สินเงินทองเป็นของไม่เปือยเน่าเขาเอาไปฝังดินไว้ใส่หายไว้บ้างหมามันก็ไปตะกุยที่นั่นที่นี่ให้เศรษฐีก็ไปขุดตามหมาบอกนั่นแหละมันไม่พูดบอกแต่มันเอาเท่าเคียเคีย พอเศรษฐีมันตายแล้วจิตมันไม่ตายยังมีอยู่มาเป็นหมาเศรษฐีก็ไปคดได้ของเยอะแยะมันตะกลยที่ไหนก็หมายไว้หมายไ,ไ,ไว้ไปคดได้เป็นเงินเป็นคำเป็นถาดโถโอ,ตอไตอันใดที่มันไม่เสียจึงรู้ไว้พ่อเรามีมาเป็นหมาแต่ดูนี่ไ เพราะทเชื่อคุณพระพุทธรธรรมประสงค์ไม่ว่ายพระสวดมนต์ไม่นั่งกรรมฐานภาวนาไม่นั่งขัดสมาธิผนที่สดก็มาเป็นสุนัขอย่างนี้หนาะแกก็ตั้งอกตั้งใจมันต่อมาก็ทั้งๆจนได้ตักบ,บาทใส่บาทพระพุทธเจ้าพระสงค์สาวกเป็นประจํา เนี่แหละคนเราจะไปถือว่าเราดีเราเด่นคนเดียวไม่ได้ต้องมีศีลมีธรรมมีคำสั่งสอนฟังเทศฟังธรรมแล้วตั้งอกตั้งใจปฏิบัติเราเกิดมาเป็นคนทาไม่ทำดีมันไปเป็นชั่วก็ได้ถึงขั้นเศรษฐีไปเป็นสุนัขก,ก็ยังมี มากมายเป็นสัตว์สิ่งกระาชานตกนรกเหมือนพระเทวทัพอันเรื่องบอดีมันเป็นไปได้ฉะนั้นเราอย่าให้ตัวเราใจเราตกไปในอารมณ์ที่ต่าให้มันสูงขึ้นภาวนาพุทโธท,ทุกลมหายใจเอาจิตเอาใจของเราให้ได้ เล้ป,ปล่อยปะาละเลยไปเลื่อนลอยไปตามกิเลสเป็นทุกข์เพาตายไปเป็นปูเป็นปลาเขาก็เอามากิน,นเห็นหมดในโลกเป็นหมูเป็นไก่เขาก็เอามากินเป็นอาหารมนุษย์มันก็กินไปเรื่อยถ้าเราทำโบดดไปเป็นสัตว์สิ่งเดรัจฉาน ก็ได้ใ่ว่าตายไปให้เขากินเนื้อกินหนังของตัวเองก่อนจะกินเขาก็ฆ่าให้ตายก่อนก่อนจะถึงตายเนี่ยมันหมดใใจเล่นเล่นหน่อยเป็นทุกข์เป็นร้อนเขาฆ่าโมดูไม่ได้ร้องไปตามเรื่องฉะนั้นผู้ใดไม่อยากเป็นคนชั่วคนำํำเป็นสัตวิเดรสาร ก็ให้ตั้งอกตั้งใจภาวนาในพรรษาปีนี้ให้มันจเจริญขึ้นให้มันก้าวหน้าไปอย่าเพียงแต่โผดเล่นหูสนุกเพลิดเพลินดีอกดีใจอยู่กับหมคู่ณะหรือว่าสิ่งเหล่านี้แหละมันพาให้เจิตใจผูกพันอยู่ในวัฏสงสาร ถ้าเราภาวนานพะุทโธภาวนานะตายทุกลมหายใจเข้าออกจิตใจมันก็จะได้เฟื่อนโูขึ้นมาภาวนานะให้จิตใจหมันดีขึ้นจเจริญขึ้นเมื่อใจมันดีขึ้นจเจริญขึ้นแล้วพ้นจากความเป็นมนุษย์ก็ได้ไปสู่สวรรค์เทวโลกพ้นขึ้นไปจนถึงพรม,มโลก จนมารู้แจ้งในหลักอริสัตย์จะทำทั้งสี่เห็นแจ้งในหลักอนิจจังทุกขังอนัตตาในกายวาจาจิตของตัวเองแล้วจิตใจมันก็จะเด้พ้นออกจากรูปนามกายใจตัวตนสัตว์บุคคลอันนี้ให้ได้ถ้ามาอย่างนั้นแล้วก็ เผไปไหนอารมณ์ต่ำไม่ว่าผู้บวชใหม่บวชเก่ายังก็ให้ตั้งใจขึ้นมาไม่เพียงแต่ว่าบวชตาำประเพณนี้พ่อแม่บวชให้พ่อบางให้แม่บางตามใจพ่อแม่อย่างนั้นอย่างนี้ไม่เพียงพอเมื่อเราได้มาบวชล้วก็ให้ปฏิบัติให้มันดีขึ้น ดีไม่ดีมันรู้ได้โดยตนเองถ้าเราปล่อยปละละเลยไม่ภาวนานะทุกลมหายใจเจตมันก็ต่ำไปอารมณ์ต่ำก็มันหลงไปตามกิเลสกิเลสนั้นไม่ใช่ไม่รู้มันรู้อยู่แต่มันเลิกไม่ได้ละไม่ได้ถ้าไม่ภาวนานะไม่ รักษาสินภาวนามันไม่มองเห็นตัวกิเลสเลยมันเป็นตัวตนเป็นตัวตัวเราของเราตัวกูของกูเลยค่ะบำลงบำเลอตั้งแต่หลางกายสังขารอันเดียวเจดมันก็ต่ำล้องไปเรื่อยไปดงนั้นดวงวิญญาณอันนี้มันก็เลยตกต่ำไป น,นั้นให้พากันตั้งอกตั้งใจให้จิตใจมันตื่นขึ้นรู้สึกตัวไม่นิ่งนอนใจจึงจะเจริญกล้าวไปทางหน้าการทำการปฏิบัตินั้นทันว่าต้องมีความเพียรมีความอดความทน